สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปดู EXCEL นะคะ แต่เนื่องจากวันนี้เวลาเราไม่มีไม่มากนะคะ เราเลยยกหัวข้อมาแค่หัวข้อเดียวค่ะ
ค่ะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ ก็คือการนับจำนวนพนักงานในแต่ละแผนกค่ะ โดยเราจะใช้สูตร count
เขา if ค่ะ
if ค่ะ
ไปชมเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
การนับจำนวนพนักงานของแต่ละแผนก หากในองค์กรของเรามีพนักงานหลายร้อยคน การนับจำนวนพนักงานทีละคนแต่ละแผนก จะทำให้เสียเวลามาก แต่เราสามารถใช้วิธีลัดในการคำนวณหาจำนวนพนักงานได้ ด้วยคำสั่ง COUNTIF ซึ่งคำสั่ง COUNTIF คือคำสั่งนับจำนวนแบบมีเงื่อนไข เป็นการระบุช่วงข้อมูลและคำที่เลือก โดยระบุเป็นเซลล์
ค่ะ เราจะมาดูจำนวน พนักงานนะคะ แผนกการตลาดนะคะ ต่อไปจะไปดู การนับจำนวนของแผนกการจัดซื้อนะคะ โดยใช้สูตร COUNTIF เหมือนกัน ต่อไปเราจะไปดูในแผนกบริการนะคะ ว่ามีจำนวนกี่คน ต่อไปจะไปดูในแผนก บริหารนะคะ ว่ามีจำนวนกี่คนค่ะ
ต่อไปจะเป็นแผนกด้านบัญชีนะคะ
ต่อไปเป็นแผนกบุคคลนะคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นแผนกไอทีนะคะ
ต่อไปจะเป็นแผนกศิลป์นะคะ ว่ามีจำนวนพนักงานกี่คนค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe หรือกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
บาย